สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ ของชาววันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 พฤศจิกายนนะคะ ว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยในรอบสัปดาห์นี้ ดวงเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดไพ่4ใบนะ ใครสนใจสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณานะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่าง หรือจะกดสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก 5 ไม้เท้าวุ่นวายนะคะ เดทระวังเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็9ดาบ เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เหมือนมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะคะ มีเรื่องที่วุ่นวายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคนรอบข้างนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะตัวคุณเอง หรือคนรอบข้างของคุณนะคะ มีเกณฑ์เจ็บป่วย มีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะ ทำบุญนะคะ บริจาคทาน บริจาคโลงศพนะคะ แล้วก็จริงๆอะค่ะ ระวังคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บป่วยลูกนะคะ หรือว่าน้องนะคะ จริงๆเรารู้สึกว่าเด็กจะนำพาความเครียดมาให้คุณ คุณอาจจะปวดหัวเครียดมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าลูกน้องบริวารนะคะ หรือคนในบ้านหรือคนอื่นๆนะคะนำพาปัญหามาให้คุณ คุณจะเครียดมากๆในรอบสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดควรโสดก่อนนะคะ ยังไม่ควรที่จะ เปิดใจ แล้วก็คนเก่าๆจะนำพาปัญหาความยุ่งยากใจมาให้คุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นรักต่างวัยนะ คนเก่าๆจะทำให้คุณปวดหัว คนมีคู่นะคะ เราบอกเลยว่า เครียดเพราะคนรอบข้าง คนรอบข้างทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา ระมัดระวังอารมณ์นะคะ คำพูดหรือคนรอบข้างจะทำให้เข้าใจผิด มีเกณฑ์ทะเลาะกัน มีเกณฑ์ในการเลิกลานะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ดีๆ อย่าให้ใครมาทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามีปัญหาได้นะ ถ้าผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปนะคะ มันอาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ใจเย็นๆ มีเรื่องให้นอนไม่หลับ มีเรื่องให้กังวลใจ มีปัญหาสุขภาพด้วยนะคุณ ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกตินะคะ ลองไปหาหมอดู หาหมอที่รักษานะ ควรไปหาหมอที่รักษาเพื่อตรวจอาการของคุณนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยาก รู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย